สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ มีการรับปริญญานะครับ อยู่เส้นเลี่ยงเมืองนะครับ ที่ว่าจะไปสุโขทัยอะครับ เขาก็มีซุ้มขายดอกไม้ ขาย พวงมาลัยขายอะไรหลายอย่างนะครับ สำหรับที่จะมอบให้บัณฑิตจบใหม่นะครับ เมื่อนี้ จัดให้ครบก็กบ-เหมยกับมาส่งของอยู่ พิษณุโลกครับอำเภอ อย่างเนาะ อำเภอพรหมพิราม ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งครับ ผมสิถ่ายไปเรื่อยๆนะครับเขาจัด ร้านค้าได้สวยได้งามอีหลีครับ ใครอยากจะซื้อนะครับของขวัญของฝากให้บัณฑิตจบใหม่ก็เชิญนะครับ ที่เลี่ยงเมือง <laughs> ที่เลี่ยงเมือง พิษโลกนะครับ มีหลายร้านเลยทีเดียวครับผม เข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์กดหัวใจรัวๆกด Subscribe กดคอมเมนต์กดติดตามจัดให้ครบกับกบ-เหมยด้วยนะครับฝากเป็นแรงใจด้วยครับผม รถจะวิ่งเร็วหน่อยนะครับใช้ความเร็วก็ประมาณ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้วันอาทิตย์นะครับทางก็จะโล่งๆหน่อย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม จัดให้ครบกับกบ-เหมย วันนี้ถนนก็จะโล่งๆหน่อยนะครับขับสบายๆ เห็นวิวข้างทางสวยๆมีอะไรๆผมก็ จะถ่ายมาให้ทุกท่านดูนะดูให้จบนะครับยังไม่หมดนะครับร้านค้าที่ว่า เป็นของขวัญของฝาก เป็นช่อดอกไม้ เป็นตุ๊กตาเป็นพวงมาลัยให้บัณฑิตจบใหม่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับนี่สวยไหมครับ ถ้าสวยก็กดแชร์กดไลค์กดหัวใจรัวๆให้ลูกเขยอบต.หมอลำสำราญด้วยนะครับเห็นไหมครับ มีแต่สวยๆเลยโอ้หลายร้านเลยครับ ซื้อไปมอบให้บัณฑิตจบใหม่นะครับ สุดยอดครับ สวยงามทีเดียวครับผม บัณฑิตที่จบมหาวิทยาลัยสุโขทัยนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏ พิบูลสงคราม ขอโทษนะครับที่พูดผิดเมื่อกี้นี่นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ